อไไัยอไงอเซนภาษาเกาหลีงๆกับคุลุเป็ดในคลิปนี้คุลเป็จะมาสอนพนยัญชนะภาษาเกาหลีซึ่งมีทั้งหมดสิก้ตัว และคลิปการสอนของครูลูเดชนะครูลูเ็จจะเน้นการอาหารออกเสียงให้ทุกคนได้ฟังเพื่อที่จะได้ชื่อและเลื่องเสียงนั้นนั้นเลยและก็จะสอนเลียงต่างพยนนัญชนะทีมันจะออกเสียงคล้ายคือกันเนาะเพื่อที่เราจะได้ชื่ง่ายและขอย้ำอีกเทนึงนอกว่าคลิปนี้จะเป็นการสอนขั้นพื้นฐานพยัญชนะบวกกับสระและออกเสียงเทลตูเทลตูจะบอดา สอนรวมกับกฎการออกเสียงเพราะว่าในภาษาเกาหลีมันมีกฎการออกเสียงอย่างนอตัวอย่างเมื่อมันประกอบมาเป็นคําหรือเป็นคุ่มคําหรือว่าเป็นประโยคมันก็จะมีการผันหรือว่าการเปลี่ยนเสียงอาจจะเป็นเสียงต่ำกลายเป็นเสียงสูงหรือกอไกลาอาจกาศาจะกลายเป็นคาควายประมาณนี้เนาะซึ่งตัวนี้จะเก็บไปไว้ฮหดคิปแยกสอนกฎการออกเสียงต่างหากถ้าว่ามีทุกคนมีหลายคนสนใจเนาะ ขามาเริ่มเขียนพยัญชนะตัวทำอีสนั้นก็คือขีออกเนาะขีออกการเขียนขีอ๊อกง่ายๆมีแต่สองขีดเนาะซ้ายปีขวาถึงลงลงซ้ายปีขวาถึงลงลงสระต่างๆครูลูกเป็ดก็ได้เห็ุคลิปสอนไปเมื่อแล้วเนาะไอ้นี่ h o าเอาพยัญชนะมาผสมสระจำนวนหนึ่งและอ่านอกเสียงเบืง้งเมื่อขีออกใส่สระ,อ,ะอ่านลกเสียงว่ากาคาขีอ๊อกใส่สละยาอ่านอกเสียงว่า ขียห์ขียหใส่สระโอเป็นโขโขใส่สระยอเป็นขียห์ขียหใส่สระอูเป็นโขโขขียห์ใส่โยเป็นขียห์ขียหเมื่อใส่สระอูเป็นโูโูใส่สระยูเป็นขี๊ คืใส่อือเป็นคือคือเมื่อใส่สไลอีเป็นคีคีคเลยพยัญชนะต่อมาเนาะมันเป็นพนยัญชน,นะผสมของเขียวเนาะเป็นสองตัวอื่นว่าสังเขียวสังเขียวก,ก,การเขียนกับเป็นไซส,สองตัวเนาะใส่ไปขวาใส่ไปขวา,ขวา,ขวาหรือ,อสี และเมื่อเอามาผสมกับสระอาจอกเสียงว่าก้าก้าจะสังเกตเ็นว่าสร้างเคียกตัวนี้เนาะมันจะมีเสียงที่นักและสูงกว่าเสียงเคียกตัวเดียวตัวนี้เนาะค้าก้าคาก้า,กา,กาต่อมาเมื่อใส่สระยาป็นเคียรเยใสยอ่ออป็นกอกใส ยอเป็นกยกยไสอูเป็นกูกไสสระยูเป็นกิกิไสอูเป็นกูกูไสยูเนกกไอือเป็นกืกืไสอีเปนกีกีพยัญชนะตอม้าแมนเขียเนาะเขีย การเขียนการเขียนจะมีทางมด3ขีดเนาะซ้ายไปขวาท้งลงลุ่มแตืมหนึ่งขีดแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้เชี่ยวตัวนี้เราจะมีเสียงทางออกมาและมีหลุมเนาะทุกคนเราเวลาฝึกออกเสียงลองเอาออทิสซูแผ่นบางๆมาไว้ปกากใกล้ๆปากหรือว่าปิดปากแล้วให้มันมีหลุมทางาออกมาให้ทิสซูมันปิดนิดนึงเนาะ และเมื่อออกเสียงเคี้ยวใส่อาเป็นค่าค่าคากาค่าคากาค่าเคี้ยวใส่ยาเคียเคียอ๋อใส่ใส่สารอ๋อค้อค้อใส่สระยอเป็นเคี้ยวเคี้ยวใส่โอเป็นโคูคใส่สระยอเป็นโค คิวไซซ์ละอูเป็นคูคูไซยูเป็นคิวคิวไซอื้อเป็นคือคือไซอีเป็นคีคีต่อมาเมนพยัญชนะดีกึ้เนาะดีขึ้การเขียนลืมจากซ้ายไปขวาถึงรวมๆและซ้ายไปขวา เมื่อที่กึดใส่สระอ่านว่าทาดาใส่ย่าเป็นเดียเดียใส่สระอเป็นโทโทเมื่อใส่ยอเป็นยอยใส่อูเป็นทูทใส่โยเป็นโยโยใส่อูเป็นดูดูใส่ยูเป็นดิวดิว ไซอ,อ,อูเป็นดูดูไซสไลเป็นดีดีแมนและพย,ยัญชนะต่อมาแมนสร้างทีกึศสร้างทีกึศเนาะเป็นามาจากตัวทีกึศนี่แหละเนาะซ้อนกันสองตัวเป็นพย,ยัญชน,นะผสมการเขียนก็สองตัวสร้างทีกึศส่อาเป็นตาตาไซยาเป็นเตียเตีย ใส่สระออเป็นตอตอใส่ยอเป็นเจียวเจียวใส่โอเป็นตโตใส่โยเป็นเจียวเจียวใส่สระอูเป็นตูตูใส่สระยูเป็นยูยูใส่สระอือเป็นตื้อตื้อใส่อีเป็นตีตี ต่อมานอนแมนชีดเนาะทีดเนาะพีอาอมันมาจากทีดเนี่ยแหละเนาะแต่ว่ามันเพิ่มขีดหนึ่งมาเพื่อที่จะให้เน้นเสียงนักและมีเสียงหลมออกมาการเขียนชีดเนาะขีดที่หนึ่งขีดที่สองถึงลงลุมสายปีขวาขีดที่หนึ่งขีดที่สองถึงลงลุมสายปีขวาชีดส่อาเป็นท่าท่าสซยาเป็น เท่าเท่าซอูเป็นท่อท่อไยอเป็นเท่าเท่าซอูเป็นท่อท่อไซอูเป็นทูทูไซยูเป็นทูทูไซอูเป็นทึ่ทึ่ไซอีเป็นที่ที่และพยัญชนะต่อมานั่นก็คือศิรตศิ กานเขียนสองขี anyway, ้นอกถึงลงลุมถึงลงลุมถึงลงลุมถ si ึงช ok ิวใส่อาปิ Stock, saw, ้นซาซาบวกยาปินเชียเชียบวกสอ้อปิ้นซอซอบวกยอปิ้นชอช่อบวกโอปิ้นโซโซบวกยอปิ่นโชโชบวกอูปินซู ชูบวกยูเป็นชูชูบวกอือเป็นซืสืบวกอีเป็น s ีชีต่อมาเป็นสร้างสีวดนอกเป็นการเอาสีวดมาผสมกันสองตัวเขียนซ้อนกันสองตัวอ๋อแบบนี้ ผลชื่นเวาตัวพยัญชนะผสมที่มันมีส่งตัวแบบนี้เนาะมันจะเป็นเสียงที่สูงและหนักกว่าตัวเดียวอย Connie, Valerie, e, Somehow, e ู sì, ่แล้วเนาะลองออกเสียงใส่อาเป็นซาเนาะซาท่าเสียดตัวเดียวแมนซาซาตัวนี้เป็นซาซาเนาะสร้างเสียดใส่ยาเป็นเซียเซียใส่อเป็นซชอซอใส่ยอเป็นชอ โอ่ใสสายอูเป็นโซโซใโใ่ใส่ยูเป็นโซ่โซ่ใอูเป,ป,ป็นสู้สู้ใส่ยูเป็นชู่ชู่ใสอือเป็นซื่อซื่อใส่อีเป็นชี่ชี่ต่อกับพันยันซานาชีดชีดการเขียนเนาะสองขีดไง่ายๆซ้ายไปขวาถึงลุ่มๆเลยก็ถึงลุ่มๆแบบนี้เนาะ การอ่านเมื่อใส่สระอาเป็นชาชาใส่สระยาเป็นชาชาใส่อเป็นชอชอใส่อเป็นชอชอใส่สระอูเป็นชูชูใส่ยูเป็นชูชูใส่อูเป็นชูชูใส่ยูเป็นชูชูใส่อู่เป็น ชื่อชื่อใสอีเป็นชีชีต่อด้วยพยัญชนะสร้างจืดเนาะเป็นตัวผสมอ่าจากชื่อตัวนี้เนาะและเมื่อมันเป็นตัวผสมสองตัวเนี่ยนอนมนต้องเสียงหนักและเสียงสูงกว่าตัวเดียวแบบนี้เนะาะการเขียนก็คือกันเนาะคือกันกับอ่า,าชื่อตัวนี้เพียงแตวา่าเขียนซ้อนกันสองตัวเมื่อใส่สระออกเสียงหนักเลยสูงกว่าจะปินจ้า จ้าชื่อธรรมดาแม่นชาเงื้อสั่งชื่อเป็นจ้าจ้าจาจ้าสั้งชื่อใสสลายาเป็นจ้าจ้าใสอ้อปิ่นโจโจใสโยเปิ่นโจโจใสอ้อปิ่นโจโจใสโยเปิ่นโจโจใสอ้อป็นจู จูใสซยูเป็นจูจู่จส่อือเป็นชื่อชื่อส่อีเป็นจีจีต่อมาเป็นพยัญชนะที่เสียงคล้ายคือกันเนาะนั่นก็คือชื่อเนาะชื่อมันมาจากชื่อตัวนี้แหละเนาะซึ่งมันเพิ่มขึ้นมาหนึ่งขี้เนาะเพื่อที่จะเน้นเสียงสูงแล้วก็มีเสียงลมออกมาพร้อมเนาะเมื่อชื่อส่สระอาเป็นชาชา เอาลงมาเปียเทียปึ่งเนาะสามตัวนี้ชืดใส่อาปิ่นชาสร้างชืดเปิ่นจา้าชื่อส่อาปิ่นชาชาจ้าชา้าจ้าชา,ช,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 าชื่อส่ยอาปิ่นชา ชาไซออเป็นโชโชไซออป็นโชอชไซอูป็นโชโชไซอเป็นโชโชไซอูป็นชู่ชู่ไซซสลายูป็นชู่ชู่ไซอืเป็นชื่ชื่ไซอีเป็นชี่ชี่ต่อมาพยัญชนะพิบเนาะพิบการเขียน หนึ่งสองสามสีหนึ่งสองสามสีพี่ไซอาเป็นภาภาซสลายาเป็นยาียายซโอเป็นพอพอไยโยเป็นเพเยโอเป็นโพพซโยเป็นเบเยสลาอูเป็นบู บูไซยูเป็นบิวบิวไซสระอือเป็นพือผือท้ายไซ,ไซอีเป็นบีบีเตโอมาก็คือพยัญชน,นะผสมของผิบเป็นสร้างผิบเนาะแน่นอนว่าเสียงมันจะต้องเน้นหนักกว่าสูงกว่านองการเขียนกับคือการน,นอเป็นสองอนซ้อนกับสองตัวซื่อ,อเนาะสร้างผิบไซสระอาเป็นป้าป้าไซยาเป็นเบีย เปี้ยไซอ๋อเป็นปอปอใส่ยอเป็นเปยปาเปร่โอเป็นโป้โปใส่สลายโอเป็นเปรียเปรียวไซอูเป็นปูปูใส่ยูเป็นปิวปูใส่อือเป็นปื้ปื้ส่อีเป็นปีปีลองอ่านเป็่เทปเสียงจะเป็นปาป้า เปีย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 พยัญชนะต่อมาแมนพิบพิบการเขียนมีทังมดซีคีดหนึ 1, 2, 3, ่งสองสส่พิบไซอาเป็นพ่าพ่าพิบไซยาเป็นพิพิาซออเป็นพ่อพ่อไย่อเป็นพ,อพอ่อพ่อซโอเป็นพ,พ่อพ,อพ่อ ไซอูบยยินพ,พิョพิョไซอูบินพูพู่ซอูบินผิュพิュใไซสระอือพื่พึซอีเป็นพี่พี่ลองเทียบเสียงทั้งสามเสียงใส่กันบึง้งตัวนี้แมนบาบาป้าป้าผ้าผ้า,าต่อมาเมนพยัญชนะย,ยืดเนาะอาการเขียนหนึ่งขีด สขีดแล้วก็วงมวนมาแบบนี้เนอะัองมด3ามขีด1นึส,สหรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้เด้อแบบนี่ก็ไดกเน,น,น,นาะน่อยพญานาคฮิรทไซสราเป็นหาหาไซย,ยาเป็นเฮียเย,ยอเป็นหอ่หอหซยอเป็นเฮ่เฮไซออเป็นโฮโฮ ไซโยเป็นโยโยไซอูเป็นอูอูไซยูเป็นยูยูไซสระอือเป็นฮือฮือไซอีเป็นฮีฮีต่อด้วยพยัญชนะนื่นนะ no. นื่นการเขียนสองขีดง่ายๆเนาะถึงลงร่มๆเลยซ้ายไปขวาแบบนี้การอ่านื่นไซอา آ, เป็นนา นายื split, นส่ยาเป็ first, นเียายายื split, นส่ออเป็นนอน,น,น, small, น,น,น vine, อยืนส่ยอเป็นยอยอส่โอเป็นโนโนใส่โยเป็นยอยอส่อูเป็นนูนูใส่ยูเป็นนิวนิวใไซอืเป็น นี่นี่ไซสระอีเป็นนี่นี่ต่อมาเป็นลิลลิลการเขียนมีทั้งหมดสามขีดเนาะซ้ายไปขวาถึงลุ่มๆเป็นหนึ่งขีดขีดที่สองซ้ายไปขวาและขีดที่สามถึงลุ่มๆและซ้ายไปขวาลิลวิไอาเป็นลาลาลิลส่ยาเป็นยายาส่อ้อเป็นลอลอไซอ้อเป็นยอ ยอไซโอเป็นโลโลไซโอเป็นเลโอเลโอไซอูเป็นลูลูไซซาลายูเป็นริวริวไซซาลายูเป็นลือลือไซอีเป็นลีลีและพยัญชนะตัวสุดท้ายเนาะนั่นก็คือมิมมิมการเขียนจะมีทั้งหมดสามขีดเนาะ ขีดที่หึงถึงลงลงุ่มขีดที่สอใสไปก่อนเลยลงลุ่มแล้วขีดที่สใสไปขวาเนื้อมือใส่สระอาเป็นมามาใส่ยาเป็นเมียเมียใส่ออเป็นมอมอใส่ยอเป็นเมียเมียใสโอเป็นโมโมใส่โยเป็นเมียเมียใส่สระอูเป็นมูมู <sted> ใส่สระยูเป็นยูยูใสอือเป็นมือมือใสอีเป็นมีมีลมมและตอนนี้เฮาก็ได้เหียนพยัญชนะเกาหลีทั้งหมดสิบขตัวไปหมดแล้วหลังจากนี้ฝากให้ทุกคนไปฟังหลายๆฟังแล้วแล้ววาาตามเพื่อที่เขาจะได้ลืมปากไปนะ้าและสุดท้ายขอขอบใจทุกๆกำลังใจที่กดไลค์กดติดตามกูลูกเบตเต้อ